หิมะ ตกอีกแล้วของเก่ายังไม่ไปเลย ของใหม่ลงมาต้องเยอะ สูงด้วยเนาะ เนี่ย ถ่ายให้ดู ตกตั้งแต่เช้าอะ ตอนนี้ก็แรงขึ้นเรื่อย ของเก่ายังไม่ไปของใหม่เราก็มา ตกสูงดู ดูจากไอ้ พื้นนะที่เดิน อืม โอ้ยโอ้ย <laughs> ดูดิ ตึ๊ด โอ้โห มืดตื่นแล้วนะอีแดด โจบอกถ่าย ดูดิ มันขึ้นในตั้งเยอะนะ เพราะของเก่ามันยุบลงไปตั้งเยอะแล้ว อ๋อ เอาภาพ บรรยากาศหิมะตก แล้วฝากเพื่อนๆ เล็กๆน้อยๆโอ้ย ดีนะไม่มีรถ เพราะช่วงนี้มันเป็นวันหยุด <laughs> รถหนีมาตั้งหลัง ไม่ได้ยินเสียง โอ้โหขอโทษนะ ว้าว
Immer auf dem Preis.
ฮะ
Findest du das?
เออ
Wenn nicht
วอลุม หอยแต่เว้นแกตัก
War das aber nicht oder?
ฮะ
Oder, oder sind wir Strom?
อ๋อโซ่ โอเยนโอเนชิโตหมอโจ้วอลุมฮาเวนนะ ดูดิ
Oder?
เนี่ย ร้านค้าทำไมปิดไฟ หรือว่ามันไม่มีให้เราไอ้นี่ โอชะมาชัดโอเดอร์เอ็นตีนันโตไอฝากโอเนี่ยเอาโต นี่ไงมันสูงขึ้น ขนาดนี้เลยนะ วันนี้ตกไม่รู้ว่าอากาศพรุ่งนี้จะเป็นไงนะ เดี๋ยว เดินออกมาก็เดี๋ยวเสื้อโจข้างหลังข้าวเนี่ย ตกแรงขึ้น เยอะขึ้นแล้วอ่ะ โอ้ยดูรถตักหิมะก็มา โอ้หนาว เมื่อเช้าที่ดูนะ ลบหกองศา แต่ตอนนี้ไม่รู้กี่องศา รถตักหิมะ โน่นรถมาอีกแล้ว แต่เป็นรถเก๋งธรรมดา หนาวมากเลย แค่นี้ก่อนเนาะหนาว